เวลาที่เราได้ยินว่าคนเก่งๆของบ้านเราย้ายไปทำงานต่างประเทศ หรือที่เรียกกันว่าภาวะสมองไหลเนี่ย หลายคนก็อาจจะรู้สึกกังวลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมองเรื่องนี้ผ่านนิทานประจาจีนโบราณเรื่องหนึ่ง เราอาจจะเจอคำตอบที่คาดไม่ถึงเลยก็ได้ เรื่องมามีอยู่ว่าณหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกชายของเขาครับ คือชายชรากับลูกชายเนี่ยเขามีม้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าเลยล่ะ แต่แล้ววันหนึ่ง เจ้าม้าตัวนี้ดันหนีหายเข้าไปในป่าซะงั้น พอเพื่อนบ้านรู้เรื่องก็แห่กันมาปลอบใจใหญ่เลย บอกว่าแหมโชคร้ายจริง ๆ เลยนะ มีม้าอยู่ตัวเดียวก็ดันมาหายไปซะได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือคำตอบของชายชรานี่แหละครับ เขาไม่ได้เศร้าโศกเสียใจอะไรเลยนะ แต่กลับตอบกลับไปเรียบๆว่า อืม มันอาจจะดีก็ได้ แล้วทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้นิทานโบราณเรื่องนี้เนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับสถานการณ์ของประเทศไทยในยุคปัจจุบันกันล่ะ ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบว่าม้าที่หายไปตัวนั้นน่ะ คือคนเก่งๆของประเทศไทยที่เดินทางออกไปทำงานต่างประเทศ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับที่เราเรียกกันติดปากว่า brain drain หรือภาวะสมองไหล พูดง่ายๆ ก็คือการที่คนที่มีทักษะมีความสามารถสูงๆเนี่ยย้ายไปทำงานหรือไปใช้ชีวิตที่อยู่ที่ต่างประเทศนั่นเอง แล้วนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตกใจเลยทีเดียว จากผลสำรวจระดับโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พบว่าคนไทยถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ กว่า สอง ใน สาม เลยนะ ที่บอกว่าสนใจอยากจะย้ายไปทำงานในต่างประเทศ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ในจำนวนเนี้ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นคนรุ่นใหม่เลยนะครับ แรงผลักดันหลักๆ ก็คือเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็แน่นอนค่าตอบแทนที่สูงกว่า ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่น่าคิดเหมือนกันนะสำหรับอนาคตแรงงานของบ้านเรา และถ้าเราลองเจาะลึกลงไปดูเป็นรายอาชีพล่ะ โอ้โห จะเห็นเลยว่ากลุ่มที่อยากย้ายไปทำงานต่างประเทศมากที่สุดเนี่ย คือกลุ่มอาชีพด้านการศึกษาครับ สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตามมาติดๆก็คือสายกฎหมายที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็กลุ่มไอทีกับวิศวกรรม อันนี้ก็มีความสนใจสูงมากๆเหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้เรากลับมาที่นิทานของชายชรากันต่อ เพราะเรื่องมันยังไม่จบแค่ม้าหายไปเฉยๆนะครับ แต่มันกำลังจะมีจุดหักเหที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้น คือหลังจากนั้นไม่กี่เดือนปรากฏว่าม้าของชายชรา มันเดินกลับมาบ้านเองเลย แต่ที่พีคกว่านั้นคือมันไม่ได้กลับมาตัวเดียวครับ มันพาม้าป่าที่สวยงามมาด้วยอีกตัวหนึ่ง ทีนี้แหละเพื่อนบ้านก็กลับมาอีกรอบ แต่คราวนี้มาแสดงความยินดีกันใหญ่เลย บอกว่า โอ้โห โชคดีอะไรขนาดนี้ ม้ากลับมาแล้วยังได้ม้าเพิ่มมาอีก เรื่องนี้มันก็เหมือนกับอีกด้านของเหรียญเลยนะครับ ในขณะที่เราพูดถึง brain drain หรือสมองที่ไหลออกไป มันก็มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า brain gain หรือสมองที่ไหลเข้ามาด้วยเหมือนกัน ก็คือการที่คนเก่งๆ จากต่างประเทศเนี่ยย้ายเข้ามาทำงานในบ้านเรา และข้อมูลล่าสุดก็น่าสนใจมากเลยครับ ตอนนี้ประเทศไทยขยับขึ้นมาเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลกแล้วนะครับสำหรับคนเก่งๆทั่วโลกที่อยากจะย้ายมาทำงาน ปัจจัยหลักๆ ก็คือเรื่องคุณภาพชีวิต วัฒนธรรม แล้วก็ค่าครองชีพที่ดึงดูดใจนั่นเอง ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดแนวคิดที่สำคัญมากๆ ที่เรียกว่า brain circulation หรือการหมุนเวียนของสมอง มันไม่ใช่แค่การไหลออกหรือไหลเข้าอีกต่อไปแล้ว แต่มันเหมือนวงจรครับ คนไทยเราออกไปเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากข้างนอก แล้วสุดท้ายก็นำทักษะเหล่านั้นกลับมาช่วยพัฒนาประเทศ แล้วตัวเลขนี้ก็ยืนยันแนวคิดนี้ได้ดีเลยครับ เพราะว่าคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ตั้งใจว่าจะกลับมาเมืองไทยในที่สุด นี่แหละครับคือหัวใจของการหมุนเวียนที่ว่า แต่เรื่องมันยังซับซ้อนกว่านั้นครับ และในนิทานของชายชราก็เหมือนกัน การได้ม้าตัวใหม่มา มันไม่ได้แปลว่าจะมีแต่เรื่องดีๆ เสมอไปนะ มันมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ ที่ไม่มีใครคาดคิดด้วย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ตอนที่ลูกชายของชายชรากำลังพยายามจะฝึกม้าป่าตัวใหม่เนี่ย เขาดันพลาดตกจากหลังม้าจนขาหักเลย แน่นอนว่าเพื่อนบ้านก็มาอีกแล้ว คราวนี้มาแสดงความเสียใจ บอกว่าโชคร้ายจริง ๆ ลูกชายคนเดียวก็ดันมาขาหักซะได้ แต่คำตอบของชายชราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเป๊ะครับ มันอาจจะดีก็ได้ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเปรียบได้กับโลกยุคใหม่ของเราเลย ที่การย้ายถิ่นมันไม่ได้มีแค่การย้ายตัวคนไปอีกต่อไปแล้ว แต่มันมีมิติใหม่ที่เรียกว่า virtual mobility หรือการเคลื่อนย้ายแบบเสมือน พูดง่ายๆก็คือเราสามารถทำงานให้บริษัทต่างชาติได้ โดยที่ไม่ต้องย้ายบ้านไปไหนเลยทำงานจากที่ไหนในโลกก็ได้ แล้วเทรนด์นี้มันมาเร็วมากนะครับ ดูสิครับว่าความสนใจของคนไทยในการทำงานแบบรีโมทให้บริษัทต่างชาติเนี่ยพุ่งจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระโดดขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือมิติใหม่ของการทำงานข้ามพรมแดนที่เติบโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ หลายประเทศเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นปัญหาเลยนะครับ แต่กลับมองเป็นโอกาสด้วยซ้ำ อย่างจีนหรืออินเดียเนี่ยเขามีนโยบายเชิงรุกเลยที่เรียกว่า reverse brain drain คือพยายามทุกวิถีทางที่จะดึงดูดคนเก่งๆ ของตัวเอง ให้กลับมาพัฒนาประเทศ โดยการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายเลย เอาละครับ มาถึงบทสรุปของนิทานและเรื่องราวทั้งหมดของเรากันแล้วคำถามสุดท้ายก็คือ ตกลงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับชายชราและลูกชายเนี่ย มันคือโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ หลังจากที่ลูกชายขาหักได้ไม่นานครับ ก็เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้น ทางการมีคำสั่งให้เกณฑ์ชายหนุ่มที่ร่างกายแข็งแรงทุกคนในหมู่บ้านไปรบ แต่พอทหารมาถึงบ้านของชายชรา และเห็นว่าลูกชายเขาขาหักเดินไม่ได้ เขาก็เลยได้รับการยกเว้นไม่ต้องไปสงคราม และนี่ก็คือจุดพีคที่สุดของเรื่องราวเลยครับ สิ่งที่ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นโชคร้ายที่สุด คือการที่ลูกชายขาหักเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้ มันยิ่งตอกย้ำปรัชญาของชายชราที่พูดมาตลอดทั้งเรื่องว่า มันอาจจะดีก็ได้ ทีนี้พอมองย้อนกลับมาที่สถานการณ์ของประเทศไทย มันก็อาจจะทำให้เราฉุกคิดได้นะครับว่า บางทีปรากฏการณ์สมองไหล อาจจะไม่ได้มีแค่ด้านร้ายเสมอไปคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อก็คือ เรื่องนี้มันเป็นวิกฤตที่น่ากังวล หรือจริง ๆ แล้วมันคือโอกาสครั้งใหญ่ที่ซ่อนอยู่กันแน่